ที่บริเวณวัดเขาหน่อเขาแก้ว นายรุ่งโรจน์ อาสวกุลธาริน ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นายสมบัติรุ่งแตงอ่อน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชำนาญการ นางสาวพิมพ์ชนกสงมงคล นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บรรพตพิสัย หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปล่อยลิงแสมสู่คืนธรรมชาติ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจบางแก้ว ได้รับแจ้งจากนายจันทร์รัตนวัน ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ว่าพบลิงถูกจับใส่ถุงผ้าตาข่ายสีน้ำเงิน ถุงละ 1 ตัวจำนวน 2 ลัง รวม 13 ตัว ซ่อนอยู่ในป่าอ้อยข้างทางคอนกรีต ทางเข้าบ้านวังห้วยเบี้ย ขณะเดินดูบริเวณไร่อ้อยของตนเอง จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่จุดตรวจ ยึดลิงแสมดังกล่าว มาไว้ที่สภ.บรรพตพิสัย หลังจากนั้นได้แจ้งเจ้าหน้าที่สายตรวจ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 ดำเนินการมารับมอบลิงของกลางจำนวน 13 ตัว นำมาส่งมอบให้กับคลินิกสัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 เพื่อทำการตรวจประเมินสุขภาพเบื้องต้น ซึ่งพบเป็นเพศผู้จำนวน 8 ตัวและเพศเมีย 5 ตัว สภาพอ่อนแรงขาดน้ำ บางตัวมีแผลบอบช้ำบริเวณใบหน้าและลำตัว เจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการรักษา และทำหมันลิงของกลางดังกล่าวก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่วันนี้นะครับทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บรรพตนะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลบ้านแดนนะครับ วันนี้เราก็มาปล่อยลิงนะครับที่ทางคณะเจ้าหน้าที่นะครับ ได้ร่วมตรวจยึดนะครับ เมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งลิงเหล่านี้ก็เป็นลิงในพื้นที่ของเขานอกเขาแก้วนะครับลิงชุดนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 เนี่ยได้รับมอบมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บรรพตนะครับ ที่ได้ตรวจยึดไปแล้ว สิ่งเมื่อเรารับมอบไปแล้วเนี่ยทางสัตวแพทย์ของเรานะครับ ก็จะต้องไปตรวจสอบนะครับ สุขภาพของลิงนะครับ ว่าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือณวันนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้ว เราก็ได้ฟื้นฟูรักษาจนกระทั่งลิงมีความพร้อมแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ในวันนี้เราก็เลยมาปล่อยลิงนะครับ เพื่อคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ